วันนี้จะให้บุกหลังครัวอันแสนจะไม่เรียบร้อยของบ้านเรานะคะ ฉะนั้นวันนี้แม่จะทำขนมไปติดตามดูเมอแรงแม่นิวผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะคะ เฮ้ยมันพองจริงด้วยโอ้ยใหญ่มากมันตีเลยอะ
ในทำออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้ เพราะว่าอุปกรณ์เราอะมันไม่พร้อม
พี่
ค่ะพิมพ์ด้วยก็ได้ ก็ได้อะเนาะ
ไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้นะคะก็เข้า10 เดือนแล้วนะคะสำหรับสเปซนะคะ น้ำหนักตัวคือแบบหนักมาก10 โลแล้วนะคะ ตอนนี้คือกินเก่งมากๆ นี่คือเพิ่งกินนมเสร็จนะคะ แล้วก็กำลังจะโอเอโอเอไปนอนแล้วนะคะ ระหว่างที่สเปซนอนเนี่ย คุณแม่ก็จะทำขนมให้กินรู้ไหม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยน้องอาจจะค่อนข้างกินอาหารหลากหลายนะคะ ตอนที่นิวไป ญี่ปุ่นแม้กระทั่งอยู่เมืองไทยเนี่ยก็ตามหาขนมที่น้องจะชอบ ปรากฏว่าน้องชอบกินอะไรรู้ปะ ที่มันเป็นข้าวพองอ่ะไหนๆแม่ก็มีร้าน Arise นะคะข้าวเกรียบนะคะ แต่ว่าลูกยังกินไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของทอด เด็กสามารถทาน Arise นะคะได้ตอนประมาณ1 ขวบ แต่ตอนนี้น้อง10 เดือนอยู่ ฉะนั้นวันนี้เนี่ยแม่จะทำเมอแรงข้าวพองให้น้องกินระหว่างที่น้องหลับเข้าใจไหมครับ คุณแม่พร้อมที่จะเข้าครัวทำขนมให้น้องสเปซแล้วครับเดี๋ยวตื่นมากินขนมอร่อยๆนะคะ ไปดูกันว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า วันนี้จะให้บุกหลังครัวอันแสนจะไม่เรียบร้อยของบ้านเรานะคะ ก็ไม่เป็นไร เป็นแม่แบบยูทูบเบอร์ง่ายๆ แต่จริงใจ จะให้ดูหน้าตาของขนมที่น้องสเปซทานนะคะ นี่ค่ะ คือมันจะต้องมาเป็นแบบนี้ อันนี้กล้วย หอม นุ่มละลายในปาก ทานง่ายมากแม่ เข้าใจแล้วว่าทำไมลูกชอบ ฉะนั้นวันนี้แม่จะทำขนมลักษณะเป็นเมอแรงก็คือจะเบากว่านี้ แล้วก็ตีด้วยไข่ก็คือเอาข้าวผสมกับไข่และน้ำเปล่า มีแค่นั้นเลย แต่เราจะตีไข่ขาวด้วย เลมอนหรือน้ำมะนาวนิดหน่อย ไม่ได้เพิ่มรสชาติ แต่จะเพิ่มทำให้ไข่ขาวมันฟู ไปติดตามดูเมอแรงแม่นิว ว่ามันจะอร่อยไหมค่ะ ส่วนผสมของขนมที่แม่นิวจะทำก็คือข้าวนะคะ เราสามารถจะทำเป็นข้าวขาว ข้าวหอมมะลิ ข้าวกล้องอะไรก็ได้ แต่ข้าวกล้องมันจะมีความหยาบ ฉะนั้นครั้งนี้ในการเป็นคุณแม่เบเกอรี่ beginner เนี่ย ขอเริ่มด้วยข้าวหอมมะลิละกันนะคะ 100 กรัมนะคะ เราจะปั่น ข้าวก่อน ด้วยข้าวกับน้ำนะ
เสร็จแล้วนะคะ เราจะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราจะมาตีไข่ขาวกับเลมอนค่ะ ก็คือจะใช้ไข่ขาวแบบนี้นะคะ ตีผสมกับ ตัว น้ำมะนาวหรือเลมอนนะคะ บ้านไหนไม่มีที่ตีแบบอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถทำได้โดยการเอาไข่ขาวไปแช่ให้มันเย็นจัด แล้ว ก็เอามาตี มันจะสามารถช่วยทำให้ไข่ขาวขึ้นฟูสวยงามได้ค่ะ แล้วก็เอาข้าวที่เราปั่นตะกี้นะคะ มาผสมกับเมอแรงนะคะ คนจะเก่งมันต้องผ่านอะไรอย่างนี้มาก่อน มันถึงจะ เข้าใจว่า อ๋อ ยากว่ะ มันสเปรย์ แล้วก็โบ๊ะ แล้วนะ ว้าว นิวใช้อุณหภูมิที่ต่ำสุดนะคะ น่าจะประมาณ 100 ถึง 120 ใช้อบอยู่อย่างเงี้ยประมาณ รอบละ 15 นาที แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ามันพอดีหรือยัง
A few moments later.
เฮ้ยมันพองจริงด้วยโอ้ยใหญ่มากมันตึงเลยอะโอเคตอนนี้นะคะหน้าตึงๆแล้วแต่เหมือนแบบซาลาเปาจังเลยข้างในมันยังนุ่มๆอยู่เราอบต่อกันนะคะ โอเคมา เดี๋ยวแล้ว เฮ้ยสเปซเราจะได้ขนมก้อนใหญ่มากเลย ตรงนี้มันไม่ได้หรอไม่ได้ <laughs> เอาให้เหลืองทองเลย เราจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันใช้เวลาเท่าไหร่อย่าไหม้นะอย่าไหม้นะผ่านไปละครึ่งชั่วโมงนะคะเฮ้ย ทะลักเลยเมอแรงฉัน มันก็เป็นเมอแรงนะคือแบบ ดูแล้วมันจะแบบเมอแรงหน้าไหม้อ่ะ รอตั้งนานได้แค่แต่อันเดียวเป็นไงคะ ความเป็นเมอแรงเมอแรงไหมแรงนะแรงอยู่นะ เมอแรงอยู่นะว่าไป เดี๋ยวรสชาติเป็นไงให้คุณสเปซเขาเป็นคน บอกนะคะว่ามันอร่อยไหมได้ทำอร่อยไหม เอาแล้วเจอของยากแล้วเพราะว่า เรื่องเอาออกยังไงก่อน
สเปซจะต้องร้อง แม่ ไม่เห็นฟองอย่างที่คิดเลยคือ ตรงนี้มันยังไม่แห้งพอเนาะ เป็นแครกเกอร์ไปเลยจ้ะ มัน แม่ยังไม่เก่งพอเดี๋ยวก่อนแม่ขอแก้ตัวในรอบต่อไป มันสูงนะมันเป็นแบบขนมอบกรอบไง ไปเดี๋ยวทำมันใหม่สเปซตื่นแล้วเหรอ ขนมยังไม่เสร็จเลยอะสเปซ รอแป๊บนึงนะ อันนี้คือขนมที่สเปซชอบใช่ไหมครับแต่ว่าแม่ทำให้ <laughs> เป็นอีกแบบหนึ่ง ง่ายๆอันนั้นแหละ ผลงานของเรายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะเราจะทำเป็นรอบที่2จะทำให้มันสวยกว่านี้แล้วเดี๋ยวให้เขาชิม โอ้โหดูดิ เดี๋ยวแม่โอ้ยหยิบเลยนี่คือผลงานของแม่นะครับข้าวเกรียบของแม่ครับเป็นไงครับอร่อยไหมครับ เฮ้ยกินอยู่นะแต่มันจะแข็งนิดนึงแต่เอาจริงๆอ่ะถามบอกเลยว่าภารกิจเนี้ยฮะ <laughs> ตลก มันไม่เห็นเหมือนที่แม่วาดไว้คือมันเป็นแบบนี้แต่ทำออกมาแล้วมันเป็นแบบนี้เพราะว่าอุปกรณ์เราอ่ะมันไม่พร้อมแม่คนไหนดูคลิปนี้แล้วมีแบบมีสูตรที่ดีกว่านี้ บอกนิวมาด้วยแล้วกันนะคะมาเรามาแชร์กันดีกว่าว่าลูกกินอะไรแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมเขาก็เลือกของเรา เนี่ยของ ที่เขาทำสำเร็จรูปสวยๆงามๆไม่เนี่ยเห็นไหมลูกเอาใจ กินแต่ของแม่เนี่ยดูสิโอ้โหน้ำตาจะไหล
เอ๊ะ เอ๊ะ
ค่ะกินด้วยก็ได้ ก็ได้เนาะ ส่วนนี้ของแม่ผมครับ ดูสิครับ ครับ ทิ้งทำไมล่ะครับ มันเป็นรสชาติแห่งความรักนะครับงำงำ
อร่อยไหมครับ
ว้าวเห็นไหมครับ Are you happy? Yes, I'm happy. ตกแล้วแมว เห็นไหมอันนี้ก็ไม่เอาเอาของแม่ดีกว่านะ ชิ้นใหญ่กว่าตั้งเยอะ Yeah ว้าว
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กับน้อง Space และเป๊กกับนิวด้วยนะคะ